สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ สวัสดีพี่ๆ FC เพื่อนๆที่ทุกคนนะครับ มาชิ้นนี้ก็ประกอบชุดไฟซิ่งอีแตนนะครับ2ชุดนะครับ ก็กำลังเตรียมการนะครับตัวนี้ กำลังเริ่มนะครับ ก็ จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ จัดเต็มเหมือนเดิมครับ นั่นก็ใส่ไปหมดแล้ว พวกรีเลย์นะครับรีเลย์ ครับ รีเลย์ ก็ เราเดินสายไฟข้างหลังนะครับเดี๋ยว ฝังระบบก่อนครับเดี๋ยวค่อยเราเดินสายไฟนะครับ โอเคนะครับ มาเดินสายไฟกันครับนี่ครับพี่น้อง เดินไฟนะครับ นี่ก็ได้ฝังรีเลย์ไปหมดแล้ว ครับก็จะมาจำสายไฟกันนะครับ ข้างหน้าก็จะประมาณนี้ ไฟซิ่งอีแตนนะครับ อะไรมาก่อนเลยครับ ขั้วบวก ครับ สายไฟก็จะเรียงกันมาอย่างนี้เลยนะครับ เห็นมาสวยงาม ครับก็มาเข้ารีเลย์ บอร์ดนะครับขา87นะครับทีนี้ ไปเป็นสายลบนะครับ สายลบ นี่ครับ มาจาก ช่องเสียบไฟ12โวลต์ ขั้วลบ มาขั้วลบ วัดโวลต์ แล้วก็ไปขั้ว ลบ USB นะครับ ก็มาเข้าขั้ว ลบ ขั้วลบรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็มา สวิตช์ไฟนะครับขั้วลบ สวิตช์ไฟ ไฟ2ตัว แล้วก็ มาเข้าลบ รีเลย์เหมือนเดิม แล้วก็ มาเข้าเมนหลักนะครับ เข้าเมนหลักตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็สวยงามแล้ว นี่ครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้ไฟซิ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ครับ สองตัวก็นี่ไวมากเลยครับ ถ้าเราเดินสายไฟไว้อย่างนี้แล้วจะเร็วมากเลยนะครับ นี่ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาต่อครับ